ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้แชร์คลิปวิดีโอพร้อมกับมีการระบุข้อความว่า #ดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์ดั้มรถบรรทุกทับคนบาดเจ็บเล็กน้อยณลานข้าวโพดห้วยใหญ่ซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นปรากฏภาพชายวัยกลางคนนอนติดอยู่ภายใต้กระบะรถดั้มเสื้อผ้าตัวเปียกชุ่มไปด้วยคราบน้ำมันซึ่งชายคนดังกล่าวได้เข้าไปซ่อมคันบังคับดั้มรถบรรทุก18ล้อยี่ห้อฮีโน่หัวสีขาวหมายเลขทะเบียน 82-1064 เพชรบูรณ์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนรูปพ่วงซึ่งเกือบทำให้กระบะดั้มลงมาทับชายคนดังกล่าวหวิดดับแทบเอาชีวิตไม่รอดโชคดีที่มีคนเห็นเหตุการณ์รีบวิ่งเข้ามาช่วยโดยใช้แม่แรงค้ำยกกระบะดั้มขึ้นไว้ได้ทันและช่วยกันดึงตัวชายคนดังกล่าวออกมาได้อย่างปลอดภัยโดยที่รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยซึ่งทันทีที่คลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาดูและคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเช่นดีที่ปลอดภัยเห็นหลายข่าวละน่ากลัวมากหรือคอมเมนต์ว่าเข้าอยู่ทำไมนั่นก่อนจะซ่อมจะทำอะไรทุกครั้งต้องมีไม้หรือเหล็กค้ำไว้ด้วยนะครับอันตรายมากรวมกระทั่งถึงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยกับคนขับรถดั้มแต่ก็ประมาทกันอยู่เรื่อยขอให้ปลอดภัยนะครับโชคดีมากที่ไม่เป็นอะไรมากบางคนก็บอกว่าไปหาอาบน้ำมนต์เด้อลูกพี่โคตรโชคดีซึ่งทางด้านของผู้โพสต์ให้เหตุผลว่าที่นำคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้มาโพสต์ลงในกลุ่ม Facebook เพชรบูรณ์ก็เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจใครหลายๆคนที่ทำอาชีพนี้ว่าอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิตเพราะทุกคนไม่ได้โชคดีเหมือนคนในคลิปวิดีโอนี้เสมอไป
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อ
อย่าดิ้นเด้อมันจะดิ้นเดี๋ยว ขึ้นอีก
เอาหาไม้เอา เดี๋ยวตัวน้อยมันยังบ่ทันท่านเทีย กำลังค้ำอยู่
อ๋อไม่ทำเรื่อยๆ
เอาไม้ค้ำไปเรื่อยๆเด้อ
สุดก่อน
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
คนเราคนหัวเรา
บิดพอดีสิ บิดพอดีสิ
มันมืดแล้ว ตายแล้ววันนี้มัน
แล้วเจ็บตรงไหนได้ละ หน้าอกหน้าอกเป็นอย่างบ่ละหน้าอกเป็นอย่างบ่ละ
มันบุทุกมัน ด้วยที่ ไปแก้โรคต้องขอ ใช้ตัวไม้ไปกันจะไปโรงพยาบาล ไปอาบน้ำเลยไป
ไปไปโรงพยาบาลไปให้เขาตรวจเบิ้ง
อีวาวทุกคน
โอ้มันต้องไอ้ยามันมื่นยังไงมันตัวเดียวอ่ะ
มันเป็นไปได้เนี่ยเนาะเผากลางได้เผากลางเฮานี่มาไปออกโอ้ยตัวขำสบาย
ไม่มันตก